สามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งเดี๋ยวผิดผิดผิดฟังเสียงก่อน มา เอาใหม่ blow ใหม่ มา blow blow สามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดจุดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหยุดสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไป สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหยุดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไป สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหยุดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหยุดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเสียงตัวซอนเพี้ยนมากเลย เมื่อกี้ไม่เพี้ยนนะตอนซ้อมไม่เป็นไรไปยืนยืนไปยืนเหมือนเดิมลูกเอาตัวซอนทีเดียวนะ ออกเสียงมาลูก one two three go อ่าถูกต้องขออีกที one two three go very good อ่าโอเคอ่ะรอบนี้เป็นตัวซอนนะเหมือนเดิมนะ หันมาหันมา เต็มตู้อ่ะ blow สามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหยุดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด very good.